ธรรมชาติน่ายน
กองทัพบกได้จัดชุดวิทยากรรณรงค์ปลุกจิตสำนึกรู้คุณแผ่นดิน เพื่อที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย ตลอดทั้งความเสียสละของบรรพชนไทยในอดีต ซึ่งวันนี้ ทางทีมวิทยากรทีม A โดยการนำของพันเอก Pongyut Ngamkasem ผู้บังคับศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 31
ก็เป็นทีมงานของกองทัพบกโดยกองทัพภาคที่ 3 ที่เรา จัดให้มีการบรรยายพิเศษในวันนี้ขึ้น
ทรงมีพระบรมราชโองการแต่งตั้งกองอาสาจ่าพิเศษให้เป็นกองอธิราช ทรงโปรดเกล้าให้ตัวท่านขุนรองปลัดชูร่วมทัพไปกับฉัน ท่านขุนหาได้ทราบความหรือ
ก็ผมไม่ทราบว่าเป็นผู้ใดแจ้งข่าวแก่ทางราชสำนัก
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้
พระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศประสงค์เช่นไร
รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร
ผมคิดอย่างนั้น
เรื่องสักครู่เป็นเรื่องราวของขุนรองปลัดชู
ไม่
ขุนรองปลัดชูมีชีวิตอยู่ในตอนปลายของรัชสมัยกรุงศรีอยุธยา สมัยพระเจ้าเอกทัต ในครั้งนั้นเหตุการณ์เป็นแบบนี้ครับ ในครั้งนั้นสงครามพระเจ้าอลองพญา ให้มังละราชบุตรและมังคองนรธา ยกทัพมา เข้ามาทางมาริตนาวศรีเข้ามาทางท่องทางด่านสิงขอน ทุกท่านครับกระผมพันตรีชำนาญวงรักษาฝ่ายเสของกองทัพภาคที่ 3 ได้รับมอบภารกิจพร้อมกับทีมวิทยากรนำเรื่องราวดีๆมาเล่าให้กับท่านผู้นำทุกท่านได้รับฟังกันครับ และในโอกาสอันแรกที่เราได้พบกันนี้ ผมขอเชิญชวนท่านผู้นำทุกท่าน หวนรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าของไทยทุกพระองค์
พ่ออยู
หัวผู้วางตนอยู่เคียงดิน ทุกลมหายใจคือคนไทยทุกคน ร่วมสุขทุกข์และ
ผืนแผ่นดินถิ่นนี้ที่ยืนอยู่ แต่ครั้งปู่ของปู่อยู่อาศัย ท่านหลั่งเลือดเสียเนื้อก็เพื่อใคร หากไม่ใช่พิทักษ์ไว้ให้หลานนอน บรรพชนของเราต้องยกทัพเป็นเรือนหมื่นเรือนแสน เข้าตีหัวเมืองต่างๆไม่ว่าจะเป็นพิษณุโลกเชียงใหม่เชียงรายนครศรีธรรมราชและยองจันทบุรีตราด ความเสียสละของบรรพชนไม่ได้มีเฉพาะชายชาติทหารเพียงเท่านั้น หากแต่ยังมีสตรีนางหนึ่งที่ยอมเสียสละให้แผ่นดินนี้
เข้า 15 ปี ที่ไทยสูญสิ้นอิสรภาพ พระนางได้คิดวางแผนให้พระนเรศวรได้กลับไปกอบกู้เอกราช พระนเรศวรขอร้องให้พระพี่นางกลับไปด้วย แต่พระนางรู้ดีว่าการที่จะให้น้องได้กลับไปกอบกู้เอกราชเรียกคืนความเป็นไทยได้นั้น จะต้องทำมิให้หงสาสงสัย พระนางเสียสละตัวเองอยู่ต่อเป็นองค์ประกันที่เมืองหงสาแล้วบอกกับน้องว่า คนไทย เสียชีวิตเพื่อบ้านเมืองเป็นเรือนหมื่นเรือนแสนแล้ว วันนี้ จะเสียพี่สาวอีกสักคนจะเป็นไรเล่า
เมืองสยามยับแย่เคยแตกย่อย พระประสานร่วมร้อยเป็นหนึ่งล่า ให้ลูกหลานทุกรุ่นอุ่นอุรา ได้ภูมิใจในคุณค่าของแผ่นดิน พระทรงมารบรุกทรงบุกบั่นทรงประจันศึกเสือทั้งเหนือใต้เอาชีวิตเลือดเนื้อแลกเพื่อใคร ลูกหลานไทยรักษาไว้ให้ยั่งยืน
ท่านครับขอบคุณทุกท่านที่ยังยืนหยัด ร่วมรับฟังเรื่องราวดีๆมาจนถึงนาทีนี้ พื้นแผ่นดินนี้ ต้องการคนแบบพวกท่านที่นั่งอยู่ณตรงนี้เวลานี้นี่แหละครับ มีข้อความบนกระดานครับ ทุกท่าน ใกล้ๆอาจจะมองเห็นไกลๆก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะอ่านและให้ทุกคนอ่านตามกันแล้วกัน เราคนไทย ใจรักแผ่นดิน รู้รักสามัคคี เพราะเราคือพี่น้องกัน เกิดมา ต้องตอบแทนคุณแผ่นดิน เกิดมา ต้องตอบแทนคุณแผ่นดิน เราจะผ่านเดือนตุลาคมอันโศกเศร้านี้ไปด้วยกัน กราบถวายบังคม ในหลวงรัชกาลที่ 9 พ่อหลวงของแผ่นดิน
ข้า วรพุทธเจ้า เอา มโนและศิรากราน
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
เลือดเนื้อ บรรพบุรุษของเราที่ได้เสียสละนะครับจนทุกวันนี้ จน ให้พวกเราได้อยู่ดีกินดีนะครับก็เห็นภาพถ่ายแล้วก็ดูทาง เห็นแล้วน้ำตาร่วงนะครับได้เสียสละเลือดเนื้อเชื้อไขกว่าจะได้ อยู่ดีกินดีนะครับก็ อยากให้ทุกท่าน รักและหวงแหน แผ่นดิน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ก่อนอื่นขอขอบคุณ โครงการนี้จากพี่ทหาร จริงๆจริงๆเชื่ออยู่แล้วว่าคนไทยทุกคน รักสถาบันพระมหากษัตริย์แต่เป็นการกระตุ้นและปลุกจิตสำนึก และย้ำเตือน ให้เรารู้ถึง เลือดเนื้อของบรรพบุรุษที่ผ่านมานะคะ
ก่อนจบและก่อนจากก็อยากจะขอฝากสิ่งละอันพันละน้อยให้เก็บเป็นข้อคิด โดยใช้วลีที่ว่าถ้าเราไม่ช่วยกันปิดทองหลังพระ ใต้ฐานพระ แล้วพระจะสวยทั้งองค์ได้อย่างไรด้วยความรักด้วยความปรารถนาดีจากชุดวิทยากรรณรงค์ปลุกจิตสำนึกรู้คุณแผ่นดินกองทัพภาคที่3โดยการนำของท่านพันเอก Pongyut Ngamkasem สำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ครับ